When the kids have this kind of game with this kind of referee, she will life go down. He not thinking this is fair. So why have to train? Why have to put life on this? And the Somosong, the club, why have to expend money for what? For what? No have the reason to do this.
คือ เด็กๆของเราอ่ะ เขาตั้งใจฝึกซ้อมเพื่อที่มาเล่น แล้วกรรมการเป่าแบบเนี้ยกรรมการคนเนี้ยเป่าแบบเนี้ย มันทำให้ ชีวิตของเขามันไม่รู้ว่าจะเล่นบอลไปทำไมเพราะว่า เขาตั้งใจเล่นแต่สุดท้ายก็มาเจอเป่าแบบเนี้ย สโมสรต้องการพัฒนา ไปเพื่ออะไร สุดท้ายแล้ว กรรมการก็เป่าห่วยแบบนี้
I don't know what I can say for my players when they come back to training. Hey, ตั้งใจ ทำงานจริงๆทำงานโอเคเวลาทำงานชนะได้ I ไม่พูดแล้วพูดทำไม
เขาไม่รู้ว่าเขาจะกลับไปบอกกับเด็กๆในทีมยังไงหลังจากที่เรากลับไปว่าเฮ้ยให้ตั้งใจเล่นตั้งใจฝึกซ้อม ตั้งใจเล่นตั้งใจฝึกซ้อม เดี๋ยว เราจะเก่งขึ้นพัฒนาขึ้นแต่สุดท้ายแล้ว ก็มาเจอแบบเนี้ยเขาไม่รู้เลยว่าเขาจะต้องบอกเด็กๆยังไงเขา ไม่ได้เลยเขาไม่รู้จะพูดยังไงเลย
I quick กรรมการ I บอก foul in our players J and then foul in goalkeeper. He say no, ไม่มีอะไรไม่มีอะไร How ไม่มีอะไร You do video.
โอเคเขาบอกกับกรรมการว่า ลูกที่เราจะเสียประตูสุดท้ายไอ้ผู้เล่นของเมืองกาญจน์ฟาวเจนะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือฟาวประตูเราอีกกรรมการบอกไม่มีอะไรไม่ฟาวโอเคกลับไปดูวิดีโอครับเขาบอกว่ามันไม่แฟร์ครับ